สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันแล้วสวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับครูเฟิร์สอีกแล้ว โดยวันนี้ครูเฟิร์สจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับคำคล้องจองเรื่อง ลูกหมูชวนออม เรามาลองฟังกันก่อนนะคะว่า ลูกหมูชวนออมคืออะไร ลูกหมูรับคำ ทำตามแม่ว่า ทุกบาทมีค่า ลูกจะถนอม เงินเหลือค่าขนม สะสมเก็บออม กระปุกใบย่อม เก็บเป็นอาจิน ค่ะ เด็กๆฟังแล้วเด็กๆคิดว่าคำคล้องจองนี้หมายถึงอะไรคะ คำคล้องจองนี้นะคะ ก็หมายถึงการประหยัดอดออมนั่นเองค่ะ เพราะในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนหน่วยเรื่อง เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ คือพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่มอบให้กับประชาชนคนไทย ได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มี 3 ห่วง 2 เงื่อนไขค่ะ โดย 3 ห่วงนี้นะคะ เริ่มที่พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีค่ะ และมี 2 เงื่อนไขคือ ความรู้และคุณธรรมค่ะ การนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ใช้ชีวิตอย่างพอควร คิดและวางแผนอย่างรอบคอบ มีภูมิคุ้มกันเมื่อเสี่ยงเกินไปค่ะ และในวันนี้นะคะครูเฟิร์สก็มีนิทานมาฝากเด็กๆนะคะ โดยนิทานนี้นะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ยังไงนะคะ ให้เด็กๆไปลองรับชม แล้วก็คิดตามไปด้วยค่ะ
ยังมีหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ชื่อว่าหมู่บ้านเห็ดหอม ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพเพาะเห็ดหอมและเห็ดอื่นๆ อีกมากมาย ชุมชนเห็ดหอมอยู่อย่างพึ่งพาอาศัยกัน มีกินมีใช้ไม่ขัดสน จนกระทั่งวันหนึ่ง
เร่เข้ามาเร่เข้ามา ข้ามีของวิเศษมาขาย ของสิ่งนี้เอาไว้ติดต่อพูดคุยกัน อยู่คนละที่ อยู่คนละหมู่บ้านก็คุยกันได้ จะพกพาไปไหนมาไหนก็สะดวก เพราะมันเล็กเพียงแค่นี้ แถมยังคุยแบบเห็นหน้าได้อีกนะเออ
เมื่อนายเหมือน นางมั่ง และลูกสาวชื่อหนูมี ได้ยินดังนั้นก็อยากจะมีของวิเศษไว้ใช้ แต่เพราะรายได้ที่น้อยเกินกว่าจะซื้อของวิเศษแสนแพง จึงยอมเป็นหนี้เพื่อให้ได้มา สองผัวเมียไม่เป็นอันทำงาน ได้แต่เดินอวดไปวันๆ
ฮัลโหลฮัลโหลพี่เหมือนจ๋าทำอะไรอยู่จ๊ะ
ฮัลโหลฮัลโหลก็เดินอยู่กับน้องมั่งนี่ไงจ๊ะ
แหมพี่เหมือนก็
เห็ดที่เพาะไว้ถูกทอดทิ้ง เหี่ยวเฉา รายได้ก็ไม่มี ค่าโทรศัพท์ก็ต้องจ่าย เงินทองที่สะสมไว้เริ่มร่อยหรอ ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเพิ่ม ฝ่ายหนูมีผู้เป็นลูกสาว ตั้งแต่มีของวิเศษก็กลายเป็นดาวเด่น เป็นที่สนใจของชายหนุ่ม เพราะต่างก็มีของวิเศษเอาไว้เกี้ยวพาราสี จนไม่เป็นอันเรียนหนังสือ เมื่อเอาแต่ใช้จ่าย เงินที่มีอยู่ก็ลดน้อยลง รายได้ก็ไม่มี แต่ค่าใช้จ่ายกลับเพิ่มขึ้นมาโดยไม่จำเป็น เมื่อไม่สามารถหาเงินมาใช้หนี้ สมบัติที่มีอยู่ก็ถูกยึด ทั้งบ้านและฟาร์มเห็ดก็ไม่เหลืออีกแล้ว
ยึดยึดยึด
ครอบครัวนายอู้ฟู่ ครอบครัวนายระเริง และอีกหลายบ้านที่ยอมเป็นหนี้เพื่อซื้อของวิเศษที่เกินความจำเป็น ทั้งๆที่กว่าจะได้เงินมาต้องปลูกเห็ด ขายเห็ดจำนวนมาก ทำให้ครอบครัวเกิดปัญหา เมื่อหลายๆครอบครัวมีปัญหา หมู่บ้านก็มีปัญหา และอ่อนแอลงเรื่อยๆ เพราะรากฐานถูกทำลาย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ครอบครัวนายเหมือน นางมั่ง และหนูมี ไม่รู้จักประมาณตน คือซื้อของมาใช้ ทั้งๆที่ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร ไม่ใช้เหตุผลการพิจารณา ขาดเงื่อนไขความรอบคอบในการใช้จ่าย และขาดภูมิคุ้มกัน คือไม่ออมเงินไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็น ทำให้ครอบครัวเดือดร้อน ส่วนหนูมีก็ไม่รู้จักหน้าที่ของตนเอง เมื่อไม่เรียนก็ไม่มีความรู้
Significant amounts of Martian methane, discover high levels of moisture in soil, find microbial life beyond Earth for the first time. They may not rhyme, but they're quite possibly the coolest things to find. Coolest things to find. Coolest things to find. So many cool, so many cool things to find.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หนูชื่อปุยฝ้าย เป็นนางฟ้าผู้พิทักษ์ที่คอยดูแลพืชพันธุ์ธัญญาหาร และเรื่องราวที่ปุยฝ้ายจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนแปลงเกษตรเล็กๆ แห่งหนึ่ง ในดินแดนที่ผักผลไม้มีความคิด และมีอิสระเสรี ผักผลไม้แต่ละชนิด ต่างเพาะเลี้ยงดูแลผลผลิตของตนเองอย่างเอาใจใส่ และผลผลิตที่ได้นั้นจะถูกนำไปจำหน่ายให้แก่มนุษย์ ปีแล้วปีเล่าที่เหล่าพืชพันธุ์ธัญญาหารดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข จนกระทั่งในปีหนึ่งได้เกิดภาวะฝนทิ้งช่วง เหล่าผักผลไม้จึงส่งตัวแทนประกอบด้วยพริก มะเขือม่วง เห็ด หัวไชเท้า ข้าวโพด ข้าว ส้ม และกล้วยหอม ออกเดินทางไปเจรจากับเมฆบนท้องฟ้า เพื่อขอให้กลั่นน้ำฝนให้ตกลงมา แต่แล้วเมฆกลับปฏิเสธ คุณผู้ชมคะ เมื่อเห็นสีหน้าที่หมดหวังของเหล่าผักผลไม้ ปุยฝ้ายก็อดสงสารไม่ได้ และในฐานะนางฟ้าผู้พิทักษ์ ปุยฝ้ายก็เลยใช้มนต์วิเศษ ชักจูงให้ผักผลไม้เดินหลงทางเข้าไปในที่ดินของเกษตรกรคนหนึ่ง แม้จะอยู่ในภาวะฝนทิ้งช่วง แต่น่าสังเกตว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารที่นี่ยังคงเจริญงอกงามดี ดังนั้นเหล่าผักผลไม้จึงเข้าไปคุยกับเจ้าของที่ดินเพื่อขอเคล็ดลับ
ที่แปลงเกษตรของฉันก็เจอปัญหาฝนทิ้งช่วงเหมือนกัน แต่ที่นี่ไม่ขาดน้ำก็เพราะฉันได้น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปฏิบัติ
เคล็ดลับนั้นก็คือทฤษฎีใหม่ แนวพระราชดำริในการบริหารจัดการที่ดินและน้ำเพื่อการเกษตรในที่ดินขนาดเล็กให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ทฤษฎีใหม่เป็นแนวพระราชดำริที่พระองค์ท่านพระราชทานไว้ให้แก่ราษฎร เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้ราษฎรรู้จักการวางแผน สร้างภูมิคุ้มกัน และสามารถพึ่งตนเองได้ ไม่ต้องมาคอยพึ่งฟ้าพึ่งฝนที่ไม่แน่นอนแต่เพียงอย่างเดียว
ถูกต้องแล้วค่ะ และการพึ่งตนเองนี้เป็นหนึ่งในหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ดังพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า การช่วยเหลือสนับสนุนประชาชนในการประกอบอาชีพและตั้งตัวให้มีความพอกินพอใช้ก่อนอื่น เป็นสิ่งสำคัญยิ่งยวด เพราะผู้มีอาชีพและฐานะเพียงพอที่จะพึ่งพาตนเองได้ ย่อมสามารถสร้างความเจริญในระดับสูงขั้นต่อไป